ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมสุ่มสกินใหม่Muradกันนะครับว่าสกินเนี้ยต้องใช้กี่คูปองถึงจะได้สกินมานะครับสกินเนี้ยอยู่ระดับ mythical นะครับบอกเลยว่าแพงแน่นอนนะครับสกินเนี้ยจะมีของแต่งนะครับก็คือนี่ครับ เนี่ยก็จะมีป้ายประกาศคิวนะครับป้ายนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับปุ่มสกินนะฮะ แล้วก็ท่าเต้นครับ นี่เลยท่าเต้น สุดเท่นะครับสกินนี้รูปโปรไฟล์ขยับได้ครับ ส่วนใครนะครับจะเติมคูปองอ่ะให้เติมวันนี้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ มันมีกิจกรรมโบนัสเติมคูปองเข้ามาถ้าใครเติมช่วงนี้ประหยัดแน่นอนนะครับถ้าใครจะสุ่มสกินใหม่Muradอ่ะแนะนำเติมช่วงนี้เลยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่7มีนาจนถึงวันที่13มีนาคมเท่านั้นอ่ะ เราจะได้รับคูปองฟรีเพิ่มเติมเลยนะคุ้มนะดูก่อนจะเติมนะครับ เติมวันนี้นะครับถึงวันที่13มีนา เมื่อเรานะครับเติมครบ35คูปองนะครับเรานะครับจะได้รับในส่วนของกล่องสกินสุดปังเป็นกล่องสุ่มนะครับแล้วก็โทเค็นเพื่อใช้ไปสุ่มสกินของMuradนะครับลดจำนวนครั้งหรือลดการใช้คูปองลงนะครับนี่ฮะโทเค็น สกินMuradกิจกรรมนะครับ แล้วก็เมื่อเรานะครับเติมครบ99คูปองเรานะครับจะได้รับกล่องสุ่มสกินใหม่ซานิสล่าสุดอะ สกินมังกรนะครับล่าสุดเลย อีก1กล่องแล้วก็โทเค็นสุ่มสกินMuradอีก2ชิ้น และเมื่อเรานะครับเติมครบ199คูปองนะครับเราจะได้รับกล่องสุ่มสกินใหม่ซานิส5กล่องแล้วก็ กล่องสุ่มสกินสุดปัง5กล่องนะครับ และเมื่อเรานะครับเติมครบ499คูปองเราจะได้รับโทเค็นนะครับ เพื่อใช้ไปสุ่มสกินMuradนะครับอีก3ชิ้น แล้วก็เมื่อเรานะครับเติมครบ999คูปองเรานะครับจะมีโอกาสนะครับเปิดแล้วก็มีโอกาสได้รับคูปองนะครับอยู่ที่10คูปองถึง500คูปองนะครับส่วน rate drop คูปองนะครับถ้า10ถึง100คูปองอ่ะ rate drop อยู่ที่ 74.18% ถ้า130ถึง280อยู่ที่ 22% นะครับส่วน310ถึง500คูปองนะครับอยู่ที่ 3.82% เป็น rate drop อีกทีนะครับ แล้วก็เมื่อเรานะครับเติมครบ199คูปองนะครับจะได้รับนะครับกล่องโบนัสเติมคูปอง1กล่องแล้วก็โทเค็นอีก5ชิ้น ประหยัดไปเยอะเลยครับ เฉพาะโทเค็นอะประหยัดเยอะมากนี่ฮะ โบนัสเติมคูปองกล่องนี้แหละได้รับกล่องนี้นะครับและเมื่อเรานะครับเติมครบ 2,999 คูปองนะครับเราจะได้รับนะครับในส่วนของกล่องโบนัสเติมคูปองอีก1กล่องแล้วก็โทเค็นอีก10ชิ้นน่ะ ประหยัดเยอะนะครับประหยัดเพราะโทเค็นนะไปครับเดี๋ยวเราก็ไป สุ่มสกินใหม่ของMuradกันดีกว่าครับใครนะครับอยากมี ID RoV นะครับหรืออยากเติมปองก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พิเจตนะครับเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะก็อยู่ที่กิจกรรมสุ่มสกินใหม่ของMuradแล้วนะครับกิจกรรมนี้มันจะมีสุ่มฟรีทุกๆ24ชั่วโมงนะ กิจกรรมก็จะมีขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่7มีนาจนถึงวันที่28มีนาคมนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 2,157 คูปองนะครับมาครับ ครั้งแรกก็จะไม่สุ่มฟรีนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะ ครั้งแรกผมจะเปิด10ครั้งเลยครับ ลดครั้งแรก 33% หมุนเลยครับ194คูปอง ปึ๊บ แล้วก็มีแลกเล่นฟรีด้วยนะครับแล้วก็หมุนฟรีครับ โอเคต่อไปก็ หมุน10ครั้งครับ290คูปองกิจกรรมนี้มีการันตีนะทุกๆการสุ่ม50ครั้งเราจะได้รับลูกแก้วสีเหลืองนี้มานะครับ แล้วก็ลูกแก้วสีเหลืองจะไปเปิดส่วนนี้มาครับสุ่มมาให้อีกที ชึบไปครับ ยังไม่มานะฮะ แล้วก็กดต่อไปครับอย่าเพิ่งแลกเล่นฟรีนะ ใจเย็น ชึบ ยังไม่มาครับ ต่อไปเลยครับ ครั้งต่อไปก็จะแลกเล่นฟรีเลย ครบแล้ว3ครั้ง โอเค แลกเล่นฟรี9ครั้ง ถ้าเรากด210คูปองอ่ะมันจะไม่คุ้มไงเพราะว่ามัน9ครั้งอันนี้เป็น10ครั้ง แนะนำให้ได้9ครั้งก็พอนะครับ เล่นทีละครั้ง อ้าวโอ้ ผมกดผิด <laughs> โอ้เมื่อกี้กดส่งของขวัญเข้าคลัง จบเลย โอเค โอ้เสียดายมากนะครับกดผิด ลืมนะครับเมื่อกี้ได้มาแล้วโอเค ไป ชึบ ผมว่าละรอบแรกได้เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ครั้งต่อไปครับจัดไป ขอแค่ skin ก็พอแล้วอ่ะ ไม่ขออะไรมากนะครับ rate ก็ถือว่าออกยากอยู่นะเอ้ยยินดีด้วยคุณได้รับส่วนลดอีก 33% มีส่วนลดมาให้ด้วยนะครับ โอ้เมื่อกี้พลาดเลยอ่ะ กด ของเช่าเข้าคลังกดทำไมครับเนี่ยอยากจะตีมือ โอเคได้ดาบมาแล้วอีกหนึ่งดาบครับยืนยันครับ อ้าว อ๋อเป็นอีโมจิ ต่อไปเลยครับ เสียไปละประมาณเก็บ 2,000 คูปอง ชึบ ยังไม่มาครับกดแลกเล่นฟรีเลย10ครั้ง ชึบมา ยังไม่มาครับกดแลกเล่นฟรีครับ2ครั้งไม่คุ้มจัดไปต่อเลยฮะ หวังว่าจะไม่เหมานะ เหมานี่ฮาเลยนะ กิจกรรมมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ชึบ ยังไม่มา อีก10ครั้ง โอเค กดทีละครั้งดูครับเผื่อจะประหยัดกว่านี้ ทีละครั้งทีละครั้ง โอ้ยังไม่มา ชึบยังไม่มานะครับ เพราะว่ายังไงมัน10ครั้งก็290คูปองอยู่ดีอะ เราเปิด1ครั้งก็ยังมีโอกาสแบบจะเสียคูปองน้อยกว่านะครับ ต่อไปครับ มาสักทีเถอะขอแค่ skin ก็พอแล้วอะ ชึบ ยังไม่มา โอ้โหโห แพงเอาเรื่องเลยครับเนี่ย เหมานะครับกระดานรอบนี้ น่าจะเหมาละ เหมาหรือเปล่าขอเถอะ โอ้โหเหมานะครับรอบนี้ไปได้ละ ชึบมาครับขอ skin เถอะ skin ชึบ โอ้โหมีโอกาสเหมาสูงมาก มา10ครั้งครับรอบแรก โอ้โห rate drop ออกยากมากเลยครับทุกคน จัดไปครับมา ยังไม่มาครับ อ๋อ ต่อไปครับปึ๊บ เค็มจัด อีก10ครั้ง โอ้เยอะเอาเรื่องนะเนี่ยประมาณ 5,000 ปองได้เลยนะ ผมมีอยู่ 12,000 เหลือ 8,800 3,000 กว่าแล้วเนี่ย อีก10ครั้ง กดทีละครั้งดีกว่า เผื่อฟลุกออกนะฮะ เพราะว่ายังไงก็290คูปองอยู่ละ ถ้ามันออกก่อนเราก็จะประหยัดคูปองไปนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ดวงซวย คือถ้าใครเติมอ่ะ ใครเติมก็คุ้มนะฮะอันนี้ผมมีคูปองค้างอยู่ละ มันก็ ดูไม่คุ้มเท่าไหร่เลยครับ เรียบร้อย ชึบ เค็มจัด โอเค น่าจะต้องเหมาละ เหมาแน่นอนรอบนี้ เรียบร้อยครับเหมา เหมาเลยครับ เรียบร้อยครับมา แน่นอนว่าต้องเหมากระดานแน่นอนครับ ว่าละ <laughs> เหมาจริงด้วยครับกระดาน มา10 ครั้งแป๊บหนึ่ง เปิดเลยแล้วกัน290แล้วก็ใช้ไอเทมสุ่มฟรีเอานะครับ เล่นฟรี10 ครั้ง ชึบออกก่อนเถอะ โอ้โห ออกยากจริง เท่าไหร่ครับปึ๊บ เค็มจัด ต่อไป เหมาจริงเลยครับกระดาน โอ้เหมาครับรอบนี้ 100% เหมาจริงด้วย มาเหอะ เหมาครับเรียบร้อยครับ โอเคแลกเล่นฟรีครบละ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับอีกหนึ่งครั้ง มาแล้ว skin Murad ยืนยันครับ เดี๋ยวคำนวณแป๊บนะครับผมมีอยู่ 12,17157 คูปอง สรุปแล้วนะครับกิจกรรมนี้ผมเหมาไปนะครับอยู่ที่ 4,158 คูปองโอ้โห ก็เยอะเอาเรื่องเลยครับ แป๊บหนึ่ง skin มันอยู่ไหนครับเนี่ย skin ตรงนี้อ่ะ กดใช้อย่ากดขายนะ ขายนี่ฮานะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็ท่าเต้น นี่เป็นเอฟเฟกต์สังหาร ใช้ครับ นี่อย่างเท่นะฮะ skin collab นี่ครับป้าย โอเคแล้ว skin ล่ะ นี่อิโมจิถาวร โอเค แล้ว skin ล่ะ skin มันถูกยัดไปเลยเหรอ แป๊บหนึ่งไปดูก่อน skin Murad อ้าว แล้ว skin มันอยู่ไหนครับเนี่ย แล้วครับว่ากดรับ skin ตรงไหนนะครับถ้าใครที่หา skin ไม่เจอ นี่นะครับ เห็นตัว Murad ไหมเห็น skin Murad ไหม มันจะมีคำว่ากดรับ skin ให้เรากดเลยครับจุดจึ๊บ ยืนยันครับ นี่อยู่ตรงนี้ก็ตกใจว่า skin มันหายไปไหนอ่ะ นี่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ Murad โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูที่การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับนี่ฮะ การโจมตีปกติแล้วก็ passive แล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่ครับโอ้โห ชึบ แล้วก็ skill สองครับแป๊บหนึ่งปิด cooldown ก่อน นี่ครับ skill สอง แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ เอฟเฟกต์ ultimate มี 2 แบบนะครับ มีตัด 4 ทิศ แล้วก็ดาบปักลงพื้น นี่ฮะ แล้วก็ท่าวาร์ป
Set aside victory and defeat for now. I have other matters to attend to.
นี่ปัก ดาบลงพื้นนะ ครับ แล้วก็
When the heart of the sword is
ในส่วนของท่าเดินออกบ่อนะครับ
sharpness of the blade follows naturally.
นี่ครับ character skin นี่ครับท่าเดินออกบ่อ แล้วก็ตอนที่เราสังหารฮีโร่นะครับ จะมีป้ายประกาศ kill โผล่ขึ้นมาครับ
Sword frame. Unfortunately,
ดูนะ
cannot take it with
นี่ครับ ป้ายประกาศ kill ขยับได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ป้อมแตก แป๊บนึงครับ เร่งก่อน เร่ง damage แตกละ ชึบชึบ นี่ครับ เอาค้าง อ้าว นี่ครับ เอฟเฟกต์ป้อมแตก ประมาณนี้นะครับ ในการมารีวิวสกินใหม่Muradนะครับ